สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เจอกับน้องผักกูด โตแล้วนะเนี่ย กินได้แล้วนะคะ เก็บกินได้แล้วนะ แม่น้อยสั่งมาจากเพจจาก Facebook นะคะ เราก็พิมพ์เข้าไปว่า พันธุ์ผักกูดอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ขึ้นมาให้เราเลือกนะคะ ว่าเจ้าไหนเจ้าไหนเนาะ แล้วก็เอาเลือกเอาเจ้าที่ถูกที่สุดสิคะเนาะ แม่น้อยสั่งไป 20 ต้น 100 บาทค่ะ รวมค่าส่งแล้วนะคะ 100 บาท แถมยังแถมมาให้อีก 5 ต้นค่ะ เป็น 25 ต้น 100 บาท คุ้มมากเลยค่ะ เอาสิคะแม่น้อย รับสิคะ แล้วก็ปลูกค่ะ มัน ตอเขาจะมาประมาณคืบหนึ่งค่ะ ความสูงตั้งแต่รากถึง ก้านนั้นนะคะ คืบหนึ่งเนาะ แล้วเราก็เอามาปลูก โตวันโตคืนอยู่ค่ะเนี่ย โตมากแล้วนะคะเนี่ย ได้แล้ว เก็บกินได้แล้วนะคะ แต่แม่น้อยยังไม่เก็บค่ะ ให้เขาขยายก่อน จริงๆแล้วภูเก็ตเนี่ยมีผักกูดขายตลอดปีนะคะ เพราะว่าเป็นพื้นที่ทางใต้นี้จะ ชื่นแฉะเนาะ ผักกูดเขาจะชอบชื้นแฉะ แต่ว่า เราก็อยากมีเป็นของตัวเองเนาะ เป็นความภูมิใจนะคะ ที่เราปลูกได้ ขยายได้เนาะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม อันนู้น กระทะเก่าๆ เอามาปิด ดินหมักนะคะ นี่หญ้า ใบ ผักใบอะไรไม่ได้ก็มาใส่ไว้ค่ะ ให้เขาย่อย นี่อ่ะ มาดูต่อ นี่นะคะ นี่ในบล็อกค่ะ บล็อกกว้างประมาณเมตรกว่า ยาวประมาณ 2 เมตร บล็อกเหลือจากการก่อสร้างนะคะ บ้านเรือน ก็เอามา ก่อขึ้นมา 2 ชั้นนะคะ สีนี้ 2 ชั้น แต่ว่าถ้าเป็นบล็อกใหญ่ก็อย่างนี้ก็อันเดียว ชิ้นเดียว นี่ก็มีขิงค่ะ ปลูกขิงเอาไว้ด้วย ปลูกขิงเอาไว้ด้วย อย่าเพิ่งโทรมานะจ๊ะ เดี๋ยวโทรกลับนะ นี่ก็เป็นกระชาย นี่เป็นผักกูดที่เพิ่งขึ้นใหม่เขาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่ หนึ่งแปลง เนาะ พอได้กินละ พอได้เก็บ ลวกยำใส่หมูสับใส่กุ้งนะคะ กรอบอร่อยอร่อยนะเนี่ย ชอบมากเลย ตาเอ๋น้องจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เยอะจังเลย เขย่ากันไม่หวาดไม่ไหวนี่สีเขียวนะจ๊ะ นี่สีแดงจ้ะ ขวดอะไรก็ นำมาขยายได้หมดนะคะ นาทีนี้ขวดก็ไม่ทิ้ง อะไรที่ประหยัดได้ก็ประหยัดนะคะ เดี๋ยวดูอันนี้นิดนึงค่ะ น้อยหน่าเพชรปากช่อง เห็นไหมสูงกว่ากำแพงบ้านเราละ อันนี้หิ้วมาจากโคราชเลยนะคะเนี่ยเพชรปากช่องเนี่ยได้กิน2 ครั้งแล้วค่ะ ออกลูกใหญ่ๆ แต่ว่ายังออกไม่เยอะเพราะว่าเขาแค่ประมาณ 3-4 ปีอยู่ น้อยก็ตัดแต่งกิ่งเขา ลงมาหมกๆเอาไว้ใต้เนี้ยค่ะ เปลือกผลมงละไม้บ้างเห็นไหม เปลือกมังคุดนั่งฝั่งโน้น เดี๋ยวถ้าเป็นลูกแล้วจะ ได้ ถ่ายมาให้ดูกันนะคะอันนี้คือโชนค่ะโชนหรือบอนหวานหรือตูน อันนี้ขึ้นง่ายนะคะ ขยายพันธุ์โดยการเนี่ยค่ะเขาจะแตกออกมาเป็นกอๆอย่างเงี้ยเนาะกอเล็กกอน้อยแล้วก็ เห็นไหมคะกอเล็กกอน้อยอย่างเงี้ยแล้วก็นำมาขุดแล้วก็ไปขยาย เอาไปขุดๆแล้วก็ฝังดินง่ายค่ะเป็นง่ายขอให้มีน้ำเขาชอบที่แฉะๆเหมือนกัน ที่น้ำเยอะๆ ผัดอร่อยค่ะนี่ผัดใส่กะปิอร่อย นะแล้วก็แกงใส่กะทิอร่อยแกงส้มอร่อยค่ะ แต่ว่าเขาบอกว่ากินกับส้มตำ กินสดๆนี่แม่น้อยไม่เคยกินนะคะ ส่วนมากก็จะมาปรุงอาหารก่อนเนาะ โอ้ยเราจะเขย่ากันยังไงเนี่ย ต้องนั่งเขย่าต้องหาที่ว่างๆนั่งเขย่า อันนี้ก็จะหมดละ ใช้มันใช้ไปเรื่อย เนี่ยค่ะขวดเล็กๆอย่างนี้ก็ใช้ได้นะคะไซส์จิ๋วเห็นไหม เขียวเหมือนกันแหละเห็นไหมคะ ขวดน้ำยาบ้วนปาก อย่าทิ้งนะคะนี่ ได้สีน้ำตาลนะคะ ขวดนี้สีน้ำตาลเนาะ ขวด วิตามิน นี่สีน้ำตาลอ่อนๆ มีอะไรก็ใช้ไปนะคะ อันนี้คือพามาดู กระถาง เอ้าขาดเลย กระถางเผือกค่ะ เผือกกระถางเล็กๆเห็นไหมคะ โตได้ขนาดนี้แล้วค่ะ เพราะว่าแม่น้อยรดน้ำหมักบ่อย ได้กินนะคะเผือกในกระถางเนี่ยอย่าว่าไม่ได้กินนะ เคยชมแล้วใช่ไหมรอบหนึ่งชมอีกรอบค่ะ โอ้ยชื่นชม สมนัตกับ บัวบก สวยเหลือเกินจ้ะแม่เอ้ย เห็นไหมคะ บัวบกแม่น้อยสวยค่ะนี่บัวบกในวงล้อล้อรถยนต์ค่ะสวยไหมคะ งามเชียนะคะ นานเนิ่นนานแค่ไหน ที่ความรักเราไม่ได้ทำงาน คณะชยาจ้ะ อะไรเนี่ยมางอกอะไรตรงนี้ กระชาย อยู่ไป อยากเกิดก็อยู่ไป โอเคแม่น้อยมาพามาชมผักกูดผัก อะไรอะใบบัวบก แล้วก็ต้นไม้ต้นหญ้าข้างๆบ้านนะคะ มาปลูกเป็นเพื่อนกันนะทุกคน ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะสวัสดีค่ะ